ทดสอบระบบดูก่อนนะครับว่าเสียง แมลงปีกแข็งเนี่ยเขากรี๊ดเนี่ยมันจะเข้าไปในคลิปมากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อวานโอ้โหบันทึกคลิปหนึ่งไว้ ดีมากเลย ปรากฏว่าเสียง background แรงมาก เสียง background เป็นเสียงแมลงแรงมากนะฮะ อันนี้แหละครับเป็นรายละเอียดของชีวิตบางทีเรามาพักผ่อนนะ อยู่กลางป่ากลางเขา แล้วเราก็ดูรูปเราก็ดูคลิป มันก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งอะนะนอกจาก เราจะมามีประสบการณ์เองนะครับ โกรธอะไรไม่ได้คุณไม่สามารถที่จะแบบหงุดหงิดไม่สบายใจเพราะว่า มันคือการจะต้องร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติธรรมชาติก็เป็นอย่างเงี้ย เหมือนตอนที่ผมไปนอนที่เขาใหญ่ ก็ไปนอนพูลวิลล่านะครับอย่างดีเลยไปถึงปุ๊บตกกลางคืนมาเอ๊ะใครเอาหมามาด้วย เดี๋ยวยิงเสียงเหมือนลูกสุนัขมันเห่า อ๊อกอ๊อกอ๊อก <laughs> โค้ชตุ๊กตาบอกว่าไม่ใช่พี่ไม่ใช่เสียงหมาเป็นเสียง ปั๊มน้ำเป็นเสียงปั๊มน้ำมันทำงานตามจังหวะรอบมันพี่สังเกตดูสิจังหวะมันใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันเสียงเหมือนลูกหมา โค้ชตุ๊กตาก็ปั๊มน้ำพอเช้ามาเราก็ถามคนที่ขับรถกอล์ฟมารับเราว่าพี่ มันมีเสียงอะไรตอนกลางคืนอ๋อไอเสียงคล้ายๆลูกหมาใช่ไหมอ๋ออันนี้เหมือนผมจะเดาถูกนะ ไม่ใช่ครับมันเป็นเสียงกบภูเขาโอ้โห ผิดทั้งคู่ นะแต่เราก็นอนหลับไปด้วยความจริงคนละข้อของผมก็นอนหลับไปเสียงสุนัขโค้ชตุ๊กตาก็นอนหลับไปพร้อมกับเสียงเครื่องปั๊มน้ำแต่ในความเป็นจริงคือกบภูเขา พอเขาบอกเป็นกบภูเขาเท่านั้นแหละภาพในหัวเราเปลี่ยนหมดเลย กลายเป็นเสียงกบทันทีเลยอบอับอบอับอบอับ ก็นอนอยู่ที่นั่น2 คืนก็ฟังเสียงกบภูเขาไป แล้วห้องน้ำใช่ไหมห้องน้ำที่พูลวิลล่าที่เขาใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีแบบ เป็นห้องน้ำเป็นกระจกแล้วก็เป็นสวนนะ พื้นที่ระหว่างห้องน้ำกับกำแพง ก็จะเป็นสวนหย่อม และเป็นกระจกไอ้ตรงสวนหย่อมนั่นแหละกบเจ้ากรรมมันก็กระโดดลงไป อยู่ตรงนั้นแหละมันก็ร้องหาคู่กันทั้งวันทั้งคืนเลยกบหรือเขียดนี่แหละก็ร้องโอ้โห ระงมเลยฮะระงมเลยนะฮะ นี่ถ้าคนแถวบ้านผมมาอยู่เนี่ยคนอีสานมาอยู่มาตั้งแคมป์ก่อสร้างเนี่ยกบภูเขาไฟอาจจะเกลี้ยง ไม่ได้ยินเสียงอะไรเหลือเลยนะครับเพราะว่าแกกินหมดเลย กินหมดเลยต้องเอา คนงานแบบอีสานมาอยู่
เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริง เหมือนสมัยผมตอนเด็กๆจำได้เลยข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวส์ลงทุกฉบับตอนนั้นตอนเด็กๆนะครับ เขาบอกว่า แย่แล้ว ตั๊กแตนพาตังก้า กวาดกินข้าวโพดกิน ข้าวของชาวนาเนี่ยนั่งร้องไห้กันเลยนะฮะ สักพักหนึ่งก็มีข่าวตามมาระลอกที่2บอกว่า ตั๊กแตนสามารถนำไปบริโภคได้ เป็นแหล่งโปรตีนชั้นเลิศเท่านั้นแหละอีกไม่นานนะครับตั๊กแตนพาตังก้าที่เคยเป็นข่าวบินโฉบกินเนี่ยนะครับในแอฟริกาเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มาก ผมก็ยังนั่งนึกอยู่เลยว่าชาวแอฟริกาเนี่ย ยังอะไรนะ ยังขาดความรู้เรื่องการปรุงอาหารนิดเดียวเองนิดเดียวเองนะครับเพราะว่าหลังจากที่ข่าวว่าตั๊กแตนพาตังก้าเนี่ยบริโภคได้ ไปดูหนังกับคุณแม่กับครอบครัวคุณแม่ผมจะต้องแวะซื้อ เดี๋ยวนี้เป็นป๊อปคอร์นใช่ไหมเป็นป๊อปคอร์น ตอนนั้นเป็นตั๊กแตนทอดครับป๊อปคอร์นไม่มีหน้าโรงหนังนะสมัยนั้นเป็นตั๊กแตนทอดแล้วเอากระดาษห่อกระดาษที่ห่อนี่คือ กระดาษหนังสือพิมพ์หมึกไหลลงตั๊กแตนช่างมาเถอะกินคลุกกันไปอร่อยดีนะไม่ต้องอะไรสุขภาพมากมายสมัยนั้นไม่มีหรอกนะครับอย่าไปเสียวสันหลังกับมัน กินตั๊กแตนขาใหญ่ๆเลยนะพูดแล้วน้ำลายไหล ทอดและโรยเกลือ โรยเกลือแล้วก็กิน ดูหนังไปกินตั๊กแตนไปโอ้คุณแม่ผมนี่ดูตั๊กแตนบิหัวออกกินขากินตัวบิขี้ออกโอ้ยกินกันแป๊บเดียวตั๊กแตนพาตังก้าแทบสูญพันธุ์ครับเสียงป่าตอนที่ไปนั่งรับประทานอาหารเช้า นั่งรับประทานอาหารเช้าก็บอกโค้ชตุ๊กตาว่าได้ยินเสียงไหมเสียงป่า มันเพราะนะตอนอยู่ที่ ริมสระน้ำ ได้ยินเสียงติ๊กตักติ๊กมันเป็นเสียงติ๊กตักตักตักเบาๆอ่ะนะจากราวป่าโอ้โหเราก็ป่ามีชีวิตป่ามีเสียง คือเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเป็นเสียงปลายทาง แต่ที่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นเสียงแบบต้นเสียงเลย <laughs> ถ้าเป็นน้ำก็ต้นน้ำอันนี้ต้นเสียงเลยนะครับเป็นต้นเสียงเลยโอ้โห ดังแต่เขามีมารยาท แมลงที่นี่มีมารยาทนะเพราะว่า พอประมาณสัก6 โมงปั๊บ เขาหยุดกึกเลยนะ หยุดกึก คราวนี้เงียบ เงียบเลย ให้โอกาสเราได้พักผ่อนได้นอนนะครับ ตอนเช้า วันนี้ผมตื่นมาตี 5กว่า ตื่นขึ้นมาตี 5กว่าเสร็จปั๊บ เงียบเว้ย หรือว่าบางทีวันนี้แมลงอาจจะไม่ทำงานอาจจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรของเขาเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าตี 5กว่าก็เงียบสบายดี ทีนี้ผมตั้งนาฬิกาปลุกไป6 โมงเชื่อไหมครับ เวลานาฬิกาชีวิตนี่มีจริงนะครับพอ6 โมงปั๊บเท่านั้นแหละ ต้นเสียงมาเลย กรี๊ด <laughs> 6 โมงโหตรงเวลาจริงๆแม่เจ้าทำงานนี่ร้องไม่มีเหนื่อยเลย6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นไม่มี OT นะครับไม่มีวันหยุดนะครับธรรมชาติทำงาน เนี่ยรายละเอียดเล็กน้อย เราพอใจกับวิวนะพอใจกับบ้านพอใจกับสิ่งต่างๆแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจกับเสียงธรรมชาติเราเป็นส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่า ทำให้ผมนึกถึงเรื่องของเขาเรียกว่าการให้รายละเอียดชีวิต ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะมีเสียงแบบนี้ เราก็ดู capture หน้าจอ ดูภาพดูคลิปดูอะไร มันไม่ปรากฏว่ามีเสียงแบบนี้จริงไหม นี่ยังโชคดีที่มาคราวนี้ ไม่ได้ตั้งใจแบบว่ามาบันทึกคลิปอะไรมากมาย ไม่ได้ตั้งใจแบบว่า มาทำคลิปมาทำคอร์ส นี่ถ้าผมแบบว่ามาทำคลิปทำคอร์สนะ เจอเสียงนี้เข้าไปเนี่ยหงายหลังเลย เพราะว่า อะไรล่ะ กลางคืนทำภาพมันก็ไม่ได้แบบแจ่มชัดเท่ากับกลางวัน อุปกรณ์มันก็ขนมาได้ ไม่ได้มากมายนะ ไม่ใช่แบบทีมถ่ายทำฮอลลีวูดแล้วขนอุปกรณ์มากันแล้วก็เอามาประมาณนึง
ไฟก็วอมแวม
นี่แหละเพราะว่าการให้รายละเอียดของชีวิตนะครับ ต่อไปเวลาจะมาพักแบบนี้ก็ต้องถามพนักงานโรงแรมว่า มีเสียงแบบนี้ไหมเผื่อเราจะต้องทำงานตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราไม่ซีเรียส เพราะว่าอย่างตอนที่ไปที่อื่นเนี่ย อย่างเขาใหญ่ไม่มีเสียงจิ้งหรีด แต่มีเสียงกบภูเขา อบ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 แต่มันก็ดีอย่างนะ พอเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันนอนหลับสบายใจ สรุปไอตอนที่นอนไม่หลับเนี่ยไม่ใช่เสียงกบ คือกูอยากรู้ว่าเสียงอะไร <laughs> ทำให้เรานอนไม่หลับพอตุกตาก็ปั๊มน้ำพี่มันเป็นจังหวะเลยวึดวึดแล้วก็มีหลักฐานมา support โอ้เหมือนโต้วาทีกันเลย พี่ว่าใครว่าอุตริเอาหมามาด้วย <laughs> เห็นไหมมโนของเรา ความจริงคือกบ อันนี้ก็เป็นแมงปีกแข็ง ผมก็หาข้อมูลว่า แมลงอะไรนะมันร้องตอนกลางวัน พอเริ่มหาข้อมูลไม่ได้30 วิผมก็พอแล้วอย่าไปรู้มันเถอะนะเอาเป็นเสียงแมลงก็พอแล้วก็มีความสุข ก็ลงกระโดดว่ายน้ำตอนเช้า โอ้มีความสุขว่ายน้ำตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นวันที่ ตั้งแต่มาเนี่ยนะครับ มาถึงวันแรกใช่ไหม อันนี้เข้าวันที่3นอน2คืนละ เป็นกลางวันวันที่3ที่อยู่ที่นี่นะครับ เป็นวันที่ฟ้าเปิดที่สุด เป็นวันที่สวยที่สุด เป็นวันที่โอ้โห ตื่นมาเนี่ยประกายแสง ทะเลนะครับ แล้วก็เห็น อะไรล่ะ เรือยอชต์สีขาว เขา ลอยลำอยู่กลางทะเล ก็ไปคิดเผื่อเขาอีกว่าเขาไปทำไมเพราะน้ำมันแพงช่วงนี้ แล้วก็ลืมไปว่าคนที่เป็นเจ้าของเรือยอชต์เนี่ยเขาเหลือๆไปคิดแทนเขาอย่าไปทุกข์กับเขา เขาอุตส่าห์ล่องเรือยอชต์เป็นอาภรณ์ของท้องทะเลให้เราดู เราก็ดูท้องทะเลแล้วเห็นเรือยอชต์เป็นเครื่องประดับ แล้วก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องไปช่วยเขาจ่ายค่าน้ำมัน ไม่ต้องไปคิดแทนเขานะครับ ชีวิตง่ายๆ สบายๆ แล้วมันก็จะมีความสุขแบบง่ายๆ สบายๆครับ นี่ทดสอบดูว่าระหว่างที่ผมพูดมีเสียงแมลงหรือเปล่า ถ้าเกิดมีเสียงแมลงแบบดังรบกวนจริงๆ คลิปนี้ท่านผู้ชมก็ไม่ได้ชมนะครับ